อิดขวา อิดขวา อิดขวามี อิดขวาขอบสนามมันเลย
สวัสดีครับ RENERGY Airsoft วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ไฟฟ้าตัวนี้นะครับผมเป็น ทรง คลาสสิกมากๆนะครับ กระบอกนี้ที่ผมใช้ไปตะลุยในสนาม Shadow Hunter ของ พี่แบงค์นะครับผมที่โคราชนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปที่ผมจะลงนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมขอเอาปืนเนี่ย มา ทำรายละเอียดให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงผมใช้ปืนอะไรลงเป็นการเล่ารายละเอียดประมาณนั้นนะครับผม โอเคส่วน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกันครับ
โอเคนะครับผม วันนี้เรามาดูปืนกันที่เรามาใช้ลงสนามที่ Shadow Hunter โคราชนะครับผม พอดีที่บ้านไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมมาถึงที่นี่ก็รีวิวอีกทีนึงแล้วกันกันลืมนะครับผม ปืนนี้ผมใช้นะครับผมเป็นนี่เลย เอ็ม สี่ ซี คิว บี นะครับผมของจีนกงเท่านั้นไม่ไม่เล่นเยอะนะครับผมช่วงนี้ช่วงนี้ไม่เล่นเยอะของจีนกงนะครับผมพันท้ายก็ ซี ที อาร์ ธรรมดานะครับผมภายในก็เดิมๆมีแค่เรียงชิมแค่นั้นแล้วก็มีมอเตอร์นะครับผม ส่วนของแต่งจะเป็น ที สอง นะครับผม ดอท ที สอง ตัวนี้พร้อมกับขายก Unity นะครับผมศูนย์หน้าศูนย์หลังไทยใส่ไว้ให้มันหนักๆเท่ๆนะครับผมตามสไตล์ เอ็ม สี่ ซี คิว บี แล้วก็มีกล่องไฟฉายที่ติดไว้เอาเท่เหมือนเดิมนะครับผมเปิดไม่ได้ด้วยวันนี้แต่ว่าไฟฉายที่ติดมาวันนี้เปิดได้นะครับผมใช้เป็นตัวนี้แทนเป็นหลักนะครับผม ก็จะมีตัวนี้อีกเป็นกริปมือทรง เอ็ม โอ อี นะครับผมจับกระชับดี วันนี้มาทรงแบบ basic basic คลาสสิกนิดนึงนะครับผมเห็นอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะครับเป็นกล้อง RunCam ของผมเองนะครับผมซึ่งวันนี้ ได้เล่นหนึ่งเกมนะครับผมก็ถือว่าคุ้มละเหนื่อยมากเป็นหนึ่งเกมที่เหนื่อยมากๆนะครับ ประมาณนี้เลย ความแรงอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ ศูนย์สามเหลี่ยมในตำนานนะครับผม เรามาดูวิถีลูกกันดีกว่า ลั่นๆครับผมตอนนี้มีมอเตอร์มอเตอร์ไม่บอกเป็นสูตรลับของทางร้าน เราได้มาดูในสนามนะครับผมตอนนี้ภายในสนามจะเป็นวิวของสนาม Shadow Hunter นะครับ เรามาลองดูวิธีกระสุนกัน เราจะยิงไปที่ สังกะสีบ้านกลางตัวนั้นดีกว่า ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดไฟฉายดูวิถีกระสุนมันจะชัดขึ้นนะครับ แต่ผมไม่เคยกด auto นะมาลองกันดีกว่า อู้ <laughs> ตากล้องเป็นไร ตากล้องเป็นไร ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความแม่นกันนะครับว่าปืนเราจะยิงสุดสนามไหมเดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นมันมืด ถ้าสุดสนามอาจจะต้อง ยิงไปนู่น ต้นไม้ต้นนู้นมานี่มานี่ ต้นไม้ตรงนู้น มองตรงไปนี่ สุดอยู่เด้อถึงอยู่เด้อนะ ออโต้ให้หมดไปเลย ไม่หมดสักที หมด ประมาณนี้ครับผม ไล่ออกสามนัด ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาแต่งตามได้นะครับผมทรงสามเหลี่ยมในตำนานผมชอบมากกระบอกนี้ ไปเจอกันครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับในคลิป ส่วนของการรีวิวปืน การยิงวิถีปืนรูปลักษณ์แล้วก็วิธีการแต่งนะครับผม ที่เอามาทำรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรนะครับผมเผื่อทุกบางคนจะเอาไปแต่งตามมาเป็น reference ในการแต่งปืนนะครับ ก็ยินดีเลยทำได้ทุกอย่างตามได้นะครับผมผมก็เลยว่า ไอ้ทรงสามเหลี่ยมเนี่ยมันคลาสสิกแล้วก็สวยมากๆนะครับผมเล่นยังไงก็ไม่มีเบื่อ นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจเอาไปแต่งตามก็แต่งได้เลยนะครับผมสวยกระทัดรัดน้ำหนักดีมากๆ ส่วนคลิป gameplay เนี่ยจะเป็นในคลิปของอาทิตย์หน้านะครับ ก็ติดตามชมกันได้เลย กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ แล้วเรามาติดตามกันว่าในเกมจะเป็นยังไง บ๊ายบาย